ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 500 sub แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเล็กๆ อย่างผมด้วยนะครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, 'cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside.
เอาละครับสวัสดีครับผม Nut Noodles นะครับและกราบสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball 2023 ทุกท่านด้วยนะครับและก็กราบสวัสดีเหล่าแฟนๆของ Bayern Munich ด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับที่ได้แชมป์ของบุนเดสลีกามานะครับคลิปนี้ก็จะอยู่กับ patch แชมเปี้ยนของ Bayern Munich ครับจะอยู่กับนักเตะที่ชื่อว่า Gnabry นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูตำแหน่งนะครับก็จะเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ LWF RWF แล้วก็ RMF นะครับส่วน Play Style จะเป็น Prolific Winger นะครับตัวทำเกมตามริมเส้นนะเอาละครับเดี๋ยวมาดูกันที่การใช้เท้านะครับ Gnabry เป็นคนที่ถนัดทั้งสองเท้าเลยนะครับดีมากๆนะนักเตะที่ถนัดทั้งสองเท้านะครับส่วนการใช้แบบเท้าซ้ายเนี่ยก็คือใช้บ่อยมากๆนะครับมีโอกาสใช้ก็คือใช้เลยนะครับ Gnabry เขาจะถนัดเท้าขวานะส่วนฟอร์มจะเป็น standard ครับแล้วก็อาการป้องกันการบาดเจ็บเนี่ยก็จะเป็น low นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill นะครับก็มี Scissor Fake นะครับมี Chop Turn มี Cut Behind Turn Soft Control นะครับแล้วก็มีปั่นโค้งด้วยนะครับมี dribbling shot นะครับยิงฮุบอะยิงลูกหุบอะ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าไงนะ แล้วก็มียิงไกลด้วยครับ one touch pass มีปั่นไซก้อย มีgamesmanship เรียกฟาวล์นะครับแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันที่การอัพ stat นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ คือผมอัพแบบเดิมๆเลยนะครับ ก็คือยิง 4 จ่าย 4 นะครับ เลี้ยงบอลเนี่ยก็จะเป็น 12 นะครับเอ้ยเลี้ยงบอล 8 โทษทีครับ <laughs> เลี้ยงบอล 8 นะครับ Dexterity 8 ครับ ส่วน Low Body Strength เนี่ยก็จะเป็น 7 นะครับ ก็คือผมอัพแบบของมันเป๊ะๆเลยผมมองว่าอัพแบบนี้มันสมดุลสุดแล้วครับ คือด้วยที่ point ของตัว Gnabry เขาน้อยใช่ไหมทำให้ผมแบบจะไปสุดอีกด้านหนึ่งเราก็จะทำให้เสียอีกด้านหนึ่งไปนะครับ ก็คือแบบนี้จะสมดุลที่สุดแล้วครับ หรือจะอัพเป็น Low Body Strength 6ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาอีก 2 แต้มไปอัพ play style ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมจะอัพเงียครับเต็มเลยนะครับ แล้วก็พลังสูงสุดของ Gnabry ก็จะอยู่ที่ 97 นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวก็จะมาอธิบายในเรื่องของ stat ตอนเราเอาเข้าทีมกันสักหน่อยนะครับ การหาช่อง 84แล้วครับ การควบคุมบอล 88 นะครับ เลี้ยงบอล 94 ครับ การครอบครองบอลนะครับ 88 เหมือนกันครับ แล้วก็การส่งสั้นเนี่ย 81 นะครับ ส่วนเรื่องการส่งไกลหรือการเปิดบอลเนี่ย 76 นะครับ การจบสกอร์อยู่ที่ 79 ครับโหม่งบอล 60 คือน้อยมากๆนะครับ ไม่ใช่สายโหม่งบอลนะครับ แล้วก็การเล่นลูกตั้งเตะครับ 74 นะครับ การปั่นโค้ง 80 speed 83 speed ต้น 93 นะครับ kick power 84 ครับ jump 65 ความแข็งแกร่งของร่างกาย 66 คือไม่ใช่สายแข็งแกร่งโหม่งบอลอะไรเลยนะครับ แล้วก็ balance 91 stamina 76 นะ เอาละครับหลังจากที่ใช้มาเกือบ 20 นัดนะครับ ผมรู้สึกเลยว่าจุดเด่นของ Gnabry ก็จะเป็นเรื่องของการออกตัวความเร็วนะครับ แล้วก็การหาช่องการจบสกอร์อะไรพวกนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ ก็ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายอ่ะเราไม่จำเป็นต้องกดเล่นท่าอะไรเลย ไม่จำเป็นต้องแบบ ไป วุ่นวายเลี้ยงบอลให้วุ่นวายแบบเสียบอลอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าถึงการเลี้ยงบอลแกจะดีนะครับ แต่การครอบครองบอลเนี่ยอย่าลืมนะว่าแบบมันไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ คือมันไม่ได้แบบว่าไปปะทะกับกองหลังเขาแล้วเราจะได้บอลกลับมาเหมือนกับโรลิโก้ที่ผมรีวิวครั้งที่แล้วโรลิโก้มันจะครอบครองบอลแบบเหนียวมากนะ และด้วยที่สภาพร่างกายของ Gnabry อ่ะมันบางอยู่แล้ว มันก็ทำให้แบบว่าถ้าเราโดนกองหลังสายความเร็วสายหนักหน่วงเข้าบอลเนี่ย มันแบบตัวปิวเลยนะครับ เข้าขั้นแบบตัวปิวเลยดีกว่า วิธีเล่นของ Gnabry ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเล่นไปตามเกมครับแบบจ่าย one-two ส่งไปเรื่อยๆทะลุช่องนะครับ ให้แกวิ่งเลยครับ คือวิ่งตรงๆเลยไม่จำเป็นต้องเล่นท่านะ แล้วก็ยิงเข้าไป ยิงแหกโกเข้าไปครับ คือไม่จำเป็นต้องเล่นท่าครับ Gnabry อ่ะมันมีท่า chop turn ใช่ไหมกับ scissor face คือผมเล่นมา ผมไม่ค่อยติด scissor face เลยทั้งที่กดตั้งใจกดแบบให้มันโยกอ่ะ แต่มันดันติด chop turn นะครับ และ chop turn อ่ะ มัน เหมาะกับตัวที่มีความแข็งแกร่งพอประมาณอ่ะ คือ chop turn มันจะมีโอกาสที่ศัตรูเขาจะมาปะทะบ่อยไง หลบได้ก็จริงแต่ว่าร่างกายอ่ะมันไม่หลบนะครับทำให้บางตัวที่ใช้ chop turn ตัวมันจะกระเด็น นี่ครับผมพยายามใช้ท่า chop turn นะครับchop ไปแล้ว มันหลบไม่พ้นครับ ไม่รู้ดิไม่รู้ทำไมนะครับมือมันหลบไม่พ้นจริงๆครับเราเล่นตามน้ำอะไรเปิดไป ได้ประตูนะครับ ถ้าผมเปิดตั้งแต่แรกอ่ะก็อาจจะได้ประตูไปแล้วนะ อันนี้คือพยายามใช้ chop turn หลบไงมันเป็นท่าที่ในความรู้สึกของผมนะ มันเป็นท่าที่ดีเว้ยมันหลบได้ก็คือหลบได้เลย แต่มันถ้าหลบไม่ได้มันก็คือไม่ได้เลย มันไม่แบบ เปอร์เซ็นต์หลบสูงเหมือน double touch อะครับ ถึง skill เล่นท่านะครับ จะออกไปแนวแบบเฉยๆอะแต่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่จบสกอร์ในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับ คือคมอะค่อนข้างคมเลยระดับหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยยิงเข้าไปครับ คือจบสกอร์จากในกรอบเขตโทษได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ผมเล่นมาเนี่ยคือแทบจะไม่ค่อยพลาดเลยนะครับ แล้วมันก็แล้วแต่ว่าโกของเขาจะเซฟหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาพูดกันในเรื่องของการเปิดบอลบ้างนะครับ คือตัวละครที่เป็นปีกเนี่ยยังไงก็ต้องแบบมีเรื่องเปิดบ้างแหละ เปิดมันต้องแม่นระดับหนึ่งนะครับ เปิดเข้าไป เปดิโมงเรียบร้อยครับ คือการเปิดบอลของ Gnabry อ่ะมันค่อนข้างแม่นนะครับถึงจะไม่มี pinpoint cross อ่ะแต่ผมรู้สึกว่าก็เปิดเข้าหัวเพื่อนบ่อยเหมือนกันไม่ได้เปิดทิ้งเปิดขว้างนะครับ แล้วมาดูจังหวะเล่น one-two นะครับเป็นตัวที่เล่น one-two ดีครับเพราะว่าส่งสั้นดีไงมีความคล่องตัวเนาะอะไรอย่างนี้วิ่งเข้าไปจี้เข้าไปเปิดลุดเฟริตรอยเรียบร้อยครับแหม บอกแล้วว่าเปิดแม่นครับเปิดค่อนข้างแบบเข้าหัวเพื่อนบ่อยเหมือนกันครับ เรามาดูจังหวะนี้ครับผมไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเขาง่วงหรือเขาเมาอะไรหรือเปล่านะครับนี่ครับเขาเอาชาก้ามาวิ่งปิดรุดฝั่งนี้ตลอดเฉยเลยแล้วก็เปิดให้ซานี่ยิงเข้าไปนะครับไม่ใช่ซานี่ กันเนบี้ <laughs> คือหัวมันฟูเหมือนกันไงผมชอบเรียกผิดเว้ยระหว่างซาเน่กับ Gnabry <laughs> ทรงผมเดียวกันเฉยเลยแม่เอาละครับและความรู้สึกของผมก็มีประมาณเท่านี้ครับเป็นตัวปีกที่แบบเก่งจริงๆคือมันก็ไม่ได้เก่งเวอร์หรอกแต่ก็รู้สึกว่าจับต้องได้เล่นง่ายนะครับคือไม่จำเป็นต้องเล่นท่าก็ได้เลี้ยงบอลดีติดเท้านะแต่ว่าเวลาโดนเข้าบอลเนี่ยอาจจะเสียบอลง่ายไปสักนิดนึงนะครับมันจะไม่มีจังหวะที่แบบว่าปะทะเสร็จได้บอลกลับมาต่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับคือแทบไม่มีเลยแหละเท่าที่ผมเล่นมานะแล้วก็เรื่องของข้อเสียจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ stamina นะครับกับร่างกายที่บางแบบบางโคตรๆนะฮะคือโดนเข้าบอลปุ๊บปิวปั๊บเลยนะครับเป็นตัวละครที่เราแบบว่าเล่นตามน้ำดีอ่ะแบบไม่ต้องจำเป็นต้องไปเล่นท่าแบบไม่ต้องหักอะไรปรุงแต่งอะไรมากมายอ่ะคือเป็นตัวที่เปิดบอลดีนะครับยิงไกลดี มันรู้สึกว่าเราแบบเล่นตามน้ำง่ายนะครับเอาละครับแล้วผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับกับการรีวิว Gnabry ครับ นะครับก็รู้สึกยังไงบ้างคิดเห็นยังไงบ้างกับ Gnabry ของตัวนี้นะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมหายไปนานอีกแล้วหลังจากโรดิโก้หายไป5วันนะครับคืองานประจำมันเยอะจริงๆนะครับขอเข้าใจผมนิดนึง <laughs> โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ